ฤดูกาลครับโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับเตะทั้งหมดสามสิบเกมในซีซั่นนี้ การท่าเรือ
เสริมศักดิ์อักขีนะครับ ตรงกลางสี่คนนะครับทางซ้ายเควินดีรมรำตรงกลางสองคนนะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปฐมพลไม่มีทางเลือกแล้วครับชลบุรี วันนี้เทหมดหน้าตักแล้วนะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่ม battle ครับวันนี้น่าจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นสำหรับทั้งสองทีมโดยเฉพาะชลบุรีนะครับ คือต้องทุบว่าข้าวตัวเองแหละครับให้มาวรชิต ต้องการประตูแรกเร็วด้วยกันทั้งคู่ทิ้งบอลมาปฐมพลเกี่ยวได้ปฐมพลรอจังหวะพลิกให้กับพาบาลอสเข้าขวาบาลอสยิงอัดตรงนี้หนึ่งศูนย์เลยครับการท่าเรือขึ้นนำจนได้ครับเพียงแค่ผ่านหกนาทีเท่านั้นครับ
โอ้โหไวจับเนี่ยครับบอลเนี่ยเริ่มมาจากทางสมพรยศเลยนะครับเล่นกันไม่กี่คนเท่านั้นดูครับ โอ้โหดันขึ้นไปสูงครับตรงกลางชารงค์ แล้วดูครับปฐมพลเลือกเลยครับ แบบนี้นี่เสร็จครับโอ้โหเลือกยิงแบบ
รัฐ ล้อตรงกลางสหรัฐยังไปได้ ให้ตรงนี้ลีลาเหยียบต่อมาอามาดูออกขวาให้บุคลีเปิดเลยครับเราได้โป่งของทางเฉลิมศักดิ์
ตัดสินใจเล่นไปเองนะครับทางเฉลิมศักดิ์นี่ครับ แม้ว่าโห
ไหนไปเอาจับบอลแรกโอ้โหยาวครับไคออนแล้วไปเข้าทางเควินเควิน ถึงเส้นหลังยัดเข้ามาเลยหมดแล้วซัดสวนไปอีกทีหนึ่งของเฉลิมศักดิ์ก็กลับไปที่เดิม บดินทร์ บดินเปิดหลุนเสาไกลขึ้นโคกว่าโอ้โหเกือบจะบวกลูก
ไปครับทางชลบุรีลุยมาครับก่อนหน้านั้นเปิดยัดมาตรงนี้นี่ก็หวาดเสียวแล้วยิงยัดครับเฉลิมศักดิ์ แล้วกลับไปตรงนั้น บดินทร์ครับ มองแล้ว งัดมาแล้วดูครับจ่อๆโหมง
ให้บาลอสทันเดลี่ บาลอส ไหลขึ้นกันมาให้เควิน เควินหาจังหวะ ต้องเปิดเข้ากลางได้ช้าตรงนี้เอาเข้าจนได้ครับ สองศูนย์ โดยปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับ
โอ้โหนาที สามสูครับปล่อยให้เควินเนี่ยมีเวลามีพื้นที่ครับ เล็งเลยครับแล้วดูครับโอ้โหสอดขึ้นมา ตัดหน้ากิติพงศ์นิ่มๆครับสองศูนย์ เนี่ยครับแค่วางเท้าบังคับทิศทางก็ดูเหมือนจะเงียบๆไปเหมือนกันนะครับชนรงค์
ลงเปิดเข้ามาได้มองตรงนี้จะปัดทิ้งได้ครับสมพรโอ้โหก็ห้ามเสียเพิ่มแล้วแหละครับวรชิตเปิดเข้ามาได้มงของแฟนบูโตแล้วชาร์จโอ้โหเกือบครับ
ไม่ค่อยถนัดด้วยครับ เปิดมาฟรีคิกตรงนี้แล้วธนบูลโอ้โห น่าเสียดายแทนเลยครับจังหวะนี้ของทางบาลอสไซรี่
ถึกเดโต บอลยาว เตะโอ้โหเอาต้องจำครับต้องจำไปก่อนครับตรงนี้ถึงแต่ว่าตัวพุ่งอะยังไม่มีครับอามาดูมาแต่ว่าชาลงขอลุยเองแล้วซัดตรงนี้โอ้โห
แต่ว่า พยายามสุดๆแล้วครับดูครับตัดจากขวาเจอช่องแล้วปั่นลูกนี้เหมือนจะมีฉลับนะครับมาสองต่อห้านะครับเพราะว่าเพื่อนไม่มาแล้วสุดท้ายเนี่ย ตัดสินใจ ยิงเองครับโอ้โหถือว่า
ยัดเลยติดครับสุบนันท์เอาแต่จิ้มไม่โดนเอาไปดูว่าตาร่าหนีทางปฐมพล เจอกระแทกไว้อามาดูยังได้ จ่ายมาขวาให้กับทางไฮซันไคออนแล้วไม่ทันครับในจังหวะที่จะบุก หมดเวลาก่อนครับในช่วงครึ่งแรก
สองศูนย์ แล้วครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับสำหรับทางชลบุรี เอฟ ซี นะครับ
ครึ่งหลังครับ
ก็ครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางเจ้าบ้านการท่าเรือนะครับ นำชลบุรี เอฟ ซี สองศูนย์ ก็ถือว่าเป็นงานที่ เหนื่อยเลยนะครับตามพิทักษ์พิมพ์แป้ดูจังหวะนี้ก่อนครับ
บอลเปิดขึ้นมาลีลาชนทางเฉลิมศักดิ์ไปก่อนได้ด้วยครับหาจังหวะยิงยัดเลยโอ้โหยังไปติดทางฟันปู
บุรีที่ถ้าได้มาเนี่ยโมเมนตัมอาจจะมาครับ ดูครับเสียหลักไปครับเฉลิมศักดิ์ แต่ว่าพอแต่งจังหวะ
จับคู่กับทางเฉลิมพงษ์ แทงเข้ามาอ้าวแทงตรงนี้เจอดักตัดครับโอ้โหแล้วขึ้นมาเป็นสามต่อสองจ่ายออกมาบอลแรกของฟิลิปเป้แล้วยิงยังตามบล็อกไว้ได้ครับโอ้โห
แล้วตรงนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับที่มีโอกาสขยับไปสามนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับทางการท่าเรือ เจอปริญญาหนู
เปิดยาวครับ พักได้ครับไคออนเล่นกับทางดีล่าดีดออกมาเข้าทางแล้วยิงตรงนี้โอ้โหยังติดทางสมพรอีกทีนึงครับแปรยัดเข้าไป
ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วดูตรงนี้น่าได้สุดๆครับแต่ว่าโอ้โหยิงไม่ได้
ที่เฉลิมพงษ์ ขวามาที่พิทักษ์พิทักษ์ดวลกับทางเควินหาจังหวะเปิดเข้าไปลุ้นได้มงแล้วตรงนี้โอ้โหยังปัดได้ครับ
ดูจังหวะเปิดเข้ามาแล้วดูแบบนี้ครับผู้รักษาประตูนี่ ไม่ค่อยชอบครับพิทักษ์พิมพ์แป้เปิดเข้ามาแล้วสะบัด ของ
โตเก่าของชลบุรีมาอีกครั้งหนึ่งชานรงค์ ชานรงค์เจาะเข้าตรงกลางจ่ายทะลุสกัดมาเข้าทางแล้วลีลาแปะตั้งติดเซฟครับอีกทีหนึ่ง
ของกิติพงษ์เนี่ยบอลมันถลำครับ ว่าตรงนี้เนี่ยพยายามยิงเรียดแล้วนะครับแต่ว่าสมพรยศก็ทิ้งตัว ชานุกูลการินนะครับแทนที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
เชียร์ชลบุรีก็วันนี้ก็ลุ้นเหนื่อยหน่อยครับฟรีคิกเปิดเข้ามาได้บงสะบัดโอ้โห
เปิดมาครับแล้ว พุ่งเข้ามามงครับ ดูครับกระโดดตัวเทคชนะได้ครับ
เควินทุ่มเข้ากลางมา ชานุกูล บนดียศกรได้ครับชานุกูลโอ้แทงช่องนี้ให้กับบาลอสบาลอสจะแต่งหลบทาง
ดูให้มาตรงนี้ครับ ไม่ล้ำหน้าครับเพราะว่าสอดขึ้นมาแล้วเนี่ยไปโอ้จังหวะพยายามจะโยกหลอกครับแต่ว่าเดโต้เนี่ยเขาไม่หลงนะครับนี่ครับ เราไปเสียหลักลื่น
อืมสิทธา ดูทางยศกรอีกครั้งหนึ่งยังเอาบอลมาได้ชลีคาฟให้มาที่ฟานบูโตสแล้วก็จบเกมครับ
ก็เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านชนะชลบุรี เอฟ ซี ครับ จบเกมครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ